ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันเสาร์ที่ 30 เดือนที่ 8 ในหัวข้อเรื่อง คุณมีชีวิตใหม่และธรรมชาติใหม่ และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม 1 ทิโมธีบทที่ 1 ข้อที่ 8 ถึง 9 เรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นดีถ้าใช้ให้ถูก คือรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นไม่ได้บัญญัติไว้สำหรับคนชอบธรรม พี่น้องคะ คุณเคยอ่านในพระคัมภีร์ไหมว่า ธรรมบัญญัติและกฎเกณฑ์ต่างๆ ถูกยกเลิกไปแล้ว เอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 15 กล่าวว่า ทรงทำให้ธรรมบัญญัติซึ่งประกอบด้วยบัญญัติและคำสั่งต่างๆนั้นเป็นโมฆะ เพื่อสร้างให้เป็นคนใหม่คนเดียวกันในพระองค์ จากคนสองฝ่ายนั้น เช่นนั้นแหละ พระองค์จึงทรงทำให้เกิดสันติภาพ ดังนั้นเมื่อเป็นคริสเตียนแล้ว พระบัญญัติที่ว่าอย่าลักทรัพย์หรืออย่าฆ่าคน จึงไม่มีผลบังคับใช้อีกต่อไป นั่นหมายความว่า คุณสามารถลักทรัพย์ได้หรือ ไม่ และพันครั้งก็ไม่ใช่ เหตุผลที่ใช้ไม่ได้ ไม่ใช่เพราะการลักทรัพย์และการฆ่าคนได้รับอนุญาต แต่เป็นเพราะในพระคริสต์คุณมีชีวิตใหม่ ธรรมชาติใหม่ที่ไม่ลักทรัพย์หรือฆ่าคน คุณอยู่ในชนชั้นที่สูงกว่า 1 โครินธ์บทที่ 6 ข้อที่ 11 กล่าวว่า แต่ท่านทั้งหลายได้รับการล้างชำระแล้ว ได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว และได้รับการชำระให้ชอบธรรมแล้ว โดยพระนามของพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้า และโดยพระวิญญาณแห่งพระเจ้าของเรา พี่น้องคะ จงพิจารณาสิ่งที่เราอ่านในพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราว่า ธรรมบัญญัติไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อคนชอบธรรมในพระคริสต์ คุณคือความชอบธรรมของพระเจ้า ดังนั้น ธรรมบัญญัติจึงไม่ใช่สำหรับคุณ ธรรมบัญญัติมีไว้สำหรับชนชาติอิสราเอล ซึ่งพวกเขาไม่สามารถรักษาได้ พวกเขามองว่าบัญญัติเป็นกฎที่ต้องเชื่อฟัง ไม่ใช่ชีวิต แต่พระคำของพระเจ้าคือชีวิต และในฐานะคริสเตียน เราดำเนินชีวิตตามพระคำ พอเราเกิดจากพระคำ เรามีชีวิตแห่งพระคำ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อพระเยซูเจ้าตรัสว่า มนุษย์จะดำรงชีวิตด้วยอาหารเพียงอย่างเดียวไม่ได้ แต่ต้องดำรงชีวิตด้วยพระวจนะทุกคำ ซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้พยายามเชื่อฟัง แต่ทรงอธิบายถึงพระลักษณะที่ชอบธรรมของพระองค์ นอกจากนี้ เมื่อพระองค์ตรัสว่า อย่าทดลองพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ก็เป็นคำอธิบายถึงพระลักษณะที่ชอบธรรมของพระองค์ ในทำนองเดียวกัน เมื่อคุณอ่านว่า อย่าฆ่าคน หรือลักทรัพย์ ก็เป็นคำอธิบายถึงลักษณะอันชอบธรรมของคุณ พี่น้องคะ การบังเกิดใหม่ทำให้คุณชอบธรรมและบริสุทธิ์ ดังนั้นการลักขโมยหรือการฆ่าจึงไม่สอดคล้องกับธรรมชาติของคุณ เหมือนกับที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในโคโลสีบทที่3ข้อที่9ถึง10ว่า อย่าพูดโกหกต่อกันและกัน เพราะว่าท่านได้ปลดวิสัยมนุษย์เก่ากับพฤติกรรมของมนุษย์คนนั้นแล้ว และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายาของพระองค์ ผู้ทรงสร้างเพื่อให้รู้จักพระเจ้า เหตุผลที่พระคัมภีร์กล่าวว่า อย่าพูดเท็จ ก็เพราะว่าคุณเป็นใคร คุณเกิดจากพระเจ้า และพระวิญญาณแห่งความจริงสถิตอยู่ในคุณ ขอพระสิริจงมีแด่พระเจ้า คุณมีธรรมชาติใหม่ คุณมีธรรมชาติใหม่ ซึ่งถูกสร้างขึ้นตามแบบอย่างของพระเจ้า ในความชอบธรรม และความบริสุทธิ์ที่แท้จริง ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงทำให้ข้าพระองค์ชอบธรรมในพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความสว่าง ของบุคคลที่ข้าพระองค์เป็นในพระคริสต์ ข้าพระองค์ถูกควบคุมโดยกฎแห่งพระวิญญาณ แห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์ ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตในความชอบธรรม และข้าพระองค์สำแดงพระลักษณะนิสัยของพระคริสต์ได้อย่างง่ายดาย เอเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์